สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาสร้าง อีเมลกันเนาะสร้างอีเมลภายใน2นาที ครับผมก่อนอื่นเราก็สร้างบัญชีนะฮะ ใส่ชื่อไปเลยฮะชื่อเรานะฮะ ผมก็ใส่อิสรภาพเนาะ ครับผมเราก็ใส่ชื่อของเราไปแล้วกดไปเลยฮะถัดไปฮะ วันเดือนปีเกิดของเรานะฮะใส่ไปเลยฮะ ใส่ซ้ำได้นะฮะอันนี้ 2-3 บัญชีเราก็ใส่เข้าไปได้เนาะ ใส่ไปตามความจริงก็ได้ฮะหรือว่าท่านจะแต่งเอาก็สุดแท้แต่เนาะเพศชายนะฮะ แล้วก็สร้างที่อยู่อีเมลด้วยตนเองนะฮะ ครับผมแล้วก็เขียนตั้งของเราเองเนาะอันนี้ก็เป็นชื่อเราเนาะอิสรภาพ99อิสรภาพ99เนาะ @gmail.com เนาะ แล้วใส่รหัสผ่านนะฮะ รหัสผ่านก็สุดแท้แต่เราจะใส่อะไรแล้วแต่เลยนะฮะ เรียบร้อยฮะแล้วก็ลงล่างฮะ ตกลง ถัดไปเนาะ ตกลงเสร็จแล้วก็กดถัดไป แล้วก็ฉันยอมรับนะฮะ ฉันยอมรับเงื่อนไข รอรีโหลดแป๊บหนึ่งฮะ ได้แล้วฮะเรียบร้อยขั้นหนึ่งอีเมลของเรา ดูซิอิสรภาพ99เรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วอีเมล ของเราเราก็ไป เปลี่ยนรูปนะฮะ ก็ไปที่โปรไฟล์เนาะ เพิ่มรูปโปรไฟล์ เปลี่ยนรูปนะฮะเอารูปตามเราชอบเลยผมก็ ปาวานดีกว่าฮะวานบูด้าเนาะ โอเคบันทึกเป็นเนาะ บันทึกเป็นรูปโปรไฟล์โอเคครับผม เรียบร้อยฮะ ได้มาแล้ว อีเมล เสร็จครับผม ไปทำตามกันนะครับเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนจะมีอีเมลใช้กันเนาะ เป็นกำลังใจให้นะฮะ ส่วนใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะกด ติดตามผมไว้ด้วยนะฮะ ก็มีความรู้สาระดีๆอะไรแบบนี้จะเอามาให้ท่านดูอีกเนาะ มาบอกต่อกันมาแชร์ประสบการณ์กับกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ